โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลิปแรก 3 คู่จาก 2 ลีกเริ่มที่เวลา 3 ทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซไบรตัน 24 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 3 เกมล่าสุดบุกไปเสมอเลสเตอร์มา 2-2 นะครับเจมส์มิลเนอร์กับซอลลี่มาร์ตยังเจ็บตัวหลักก็เจาเปโดมิโตมะรุตแต่กองหน้าแดนนี่เวลเบกน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับในขณะที่พาเลซ 13 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอซิตี้มา 2-2 นะครับวิลฮิลอิสมาลาซาเอเซ่ชองมาเตต้าครับเป็นแนวรุกเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไบรตันเปิดบ้านถล่ม 4-1 บ้านพาเลซจบ 1-1 คู่นี้ก่อนเกมไบรตันเป็นต่อนะครับไบรตันอยู่ในช่วงสะดุดไม่ชนะมา 3 เกมติดส่วนพาเลซไม่แพ้มา 4 นัดแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับพี่เจตมองว่าทรงบอลแบบนี้เข้าทางไบรตันนะครับวัดใจไบรตันจากคืนฟอร์มเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์ไบรตันนะครับ ขยับไปที่เวลา 1:30 ครับไปดูบุนเดสลีกาเยอรมนีอาร์เบไลป์ซิกเปิดบ้านเจอแฟรงก์เฟิร์ตไลป์ซิก 24 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับเกมล่าสุดในลีกบุกชนะโฮไซคิว 2-0 แต่ว่ากลางสัปดาห์แชมเปี้ยนลีกไปแพ้คาบ้านกับวิลล่า 2-3 ตกรอบไปแล้วนะครับคืนวันนี้ไม่มีอาตูเฟอร์เมเรนติดโทษแบนซาบิซีมอนก็ยังเจ็บดังนั้นตัวหลักไฮดาร่าคุมตรงกลางที่เหลือก็คริสตอฟบอมการ์เนอร์คู่หน้าเชสโก้กับลุยส์โอเปนด้านะครับในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ต 27 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอาบวกมา 2-2 นะครับตัวหลักมามูดาอูมีมาโดเกอร์เซ่เป็นตัวเลือกกองหน้าเอกิติเก้กับโอมามามูดหัวหอกทีมชาติอียิปต์นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่แพ้นะครับในบ้าน 2-2 เกมเยือนบุกชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองไลป์ซิกเป็นต่อนะครับแม้แต่พี่จะดูแล้วไลป์ซิกฟอร์มแย่นะครับแฟรงก์เฟิร์ตเองจะว่าไปชั่วโมงนี้ฟอร์มดีด้วยครับซื้อ 2 มุมวัดใจแฟรงก์เฟิร์ตจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายเวลา 2:00 ตรงนะครับพรีเมียร์ลีกคู่หนึ่งเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เซาท์แฮมป์ตันมี 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 12 เกมล่าสุดบุกแพ้วิลล่า 0-1 นะครับแรมสเดลกับอดัมลาลาน่ายังเจ็บเหมือนเดิมฟินดาวคุมตรงกลางแนวรุกก็ไทเลอร์ดิบลิงอดัมอาร์มสตรองกองหน้าคาเมรอนอาร์เชอร์นะครับเจอกับสเปอร์ 20 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 7 เกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านให้กับเชลซี 3-4 กลางสัปดาห์เล่นยูโรปาลีกบุกเสมอกลาสโกเรนเจอร์มา 1-1 นะครับคืนวันนี้ปอสเตโกคลูหมดสิทธิ์ใช้งานโรดิโกเบนทันกูกับอีฟบิซูมาที่ติดโทษแบนตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆนะครับดังนั้นเนี่ยที่เหลือก็เดยันครูเซฟสกี้เจมมาดิสันแบนดันจอห์นสันส่วนเฮืองมินโดมินิกโซลันกี้นะครับเป็นเซตแนวรุกเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อน ปรากฏว่าเสมอ 3-3 บ้านเซาแธมป์ตันบ้านสเปอร์สเปอร์ถล่ม 4-1 ก่อนเกมสเปอร์บุกมาเป็นต่อนะครับสเปอร์กลับมาอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีนะครับในลีก 3 นัดเก็บได้แต้มเดียวแถมในยุโรปก็ไม่ชนะส่วนเซาแธมป์ตันก็แย่เหมือนกันนะครับแพ้ 4 จาก 5 เกมพี่เจตมองว่าแม้ว่าสเปอร์จะดูฝืดแต่ว่าเซาแธมป์ตันเอาไม่อยู่ครับวัดใจสเปอร์ครับยังไงก็คมกว่าจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูนะครับสรุป 3 คู่คลิปแรกชอบไปที่ไบรตันแฟรงก์เฟิร์ตและท็อตแนมฮอสเปอร์ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย